สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ Opera Talk นะครับ เราก็อยู่กับครูเอ้ ศตวรรษ เมทะนีนะครับ
ครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ สวัสดีพี่ตุ้ยครับ
สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานมาก
โอ้ยหลายปีมาก
<laughs> หลายปีดีดัก
สิบปีถึงไหมฮะ
ใช่ ถึงถึงถึง
น่าจะประมาณฮะ
ถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะ ทุกคนจะต้องรู้จักครูเอแน่นอนนะครับ เป็นทั้งดารานักแสดงด้วย
อ๋อ
แล้วเป็นนักร้องออกอัลบั้มด้วย
ครับสมัยนั้นก็คือทำงานทำงานในวงการตั้งแต่
เด็ก
เอ่อเข้าอยู่ปีหนึ่งเทอมสองฮะจำได้เลยว่าเริ่มเริ่มถ่ายละครเรื่องแรก
อื ม ครับเล่นละครเล่นซีรีส์อย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนต้องรู้จัก
ใช่ครับ
แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักครูเอในฐานะที่เป็นนักแสดงนักร้อง แต่ไม่มีใครรู้หรือรู้น้อยมากว่าครูเอเนี่ยจบเอ่อเอกขับร้องคลาสสิกจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ใช่ฮะพี่ตุ้ยคือรู้น้อยจริงๆคือบางคนเนี่ยพอคือมันเคยมีโอกาสที่เอเนี่ยได้ร้องได้ร้องโอเปร่าในในในซีรีส์ที่เล่นตอนนั้นเล่นเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์แล้วนะฮะ
ครับ ใช่ ครับ อ๋อ อืมอืมอืมจำได้ครับ
แล้วก็ได้มีตอนที่ว่าตัวละครที่เอเล่นเนี่ยเขาเขาอยากจะร้องเพลงและสุดท้ายเขาก็แบบไปเรียนจนแบบร้องโอเปร่าได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอเราร้องเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่ามันก็เป็นเป็น skill ของของเราอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่าพอ
ของเราอยู่แล้ว ใช่
on air ไป ก็มีพวกคนที่เราเจอเนี่ยที่ที่ที่เราได้เจอเนี่ยเขาก็บอกว่าเออคิดว่าไม่ได้คิดว่าเอ๊ะร้องเองคิดว่าแบบว่าใช้เสียงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะเอ๊ะก็บอกไม่ใช่เราเราก็
อืม อ๋อ ลิปซิง อืม ของเรา
เราก็ต้องบอกเขาว่าเออเราเนี่ย
เรียนร้องเพลงมานะเออ
เรียนร้องเพลงมานะจบอะไรมา
ฮะ จริงๆแล้วเอ่ออันนี้เป็นคณะ
คณะครุศาสตร์ฮะ
ครุศาสตร์อ่า
ฮะตอนที่เอเข้าเนี่ยตอนนั้นยังเป็นเอ่อคณะครุศาสตร์ภาควิชาสารัตถศึกษาแผนกดนตรี
โอ้โห อือหือ เรียกว่าเอกดนตรีในคณะครุศาสตร์
ใช่ครับผม
ตอนต้องบอกปีนิดนึงได้ไหมครับว่าเป็นปี
เข้าปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับ
สามสิบหกนะผมก็เอ่อ
ไม่ต้องไม่ต้องคำนวณอายุแล้วฮะ
<laughs> อายุใกล้ๆกันจริงๆเราเกิดปีเดียวกันเนาะ
ใกล้ๆกัน ปีเดียวกันเนี่ย
อ่ะทีนี้เนี่ยอยากให้อ่าครูเอเนี่ยเล่าว่าทำไมถึงอยากเข้าหรือไปสอบเข้าคณะครุศาสตร์ ซึ่งเราจำได้ระบบ entrance ในสมัยก่อนเนี่ยคณะครุศาสตร์เนี่ยเป็น top ไฟว์ของประเทศไทยแล้วเข้ายากมาก
ใช่ ใช
แล้วยิ่งเอกดนตรีด้วยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบไม่คิดไม่ฝันน่ะไม่แทบจะแบบไม่มีใครรู้จักเลยอ่ะเออเอออยากให้แบบเล่านิดนึงว่าทำไมเราถึงไปเข้าคณะนี้ครับ
่ ฮะ ได้ครับคือต้องเท้าความนิดนึงว่าตอนนั้นตอนอยู่มัธยมศึกษาปีที่ห้าที่โรงเรียนสาธิตจุฬาเนี่ยครับ
อืม ครับ ฮะฮะฮะอ๋อใกล้ๆกัน
พี่ตุ้ยเชื่อไหมว่า เอ๊ะโรงเรียนเอ๊ะอยู่ตรงนั้นอ่ะรู้ว่าติดกันกับคณะครุศาสตร์แต่เชื่อไหมฮะเอ๊ไม่ทราบเลยว่า
รั้วติด ฮะฮะ มันคืออะไร
มีคณะที่สอนดนตรีอยู่คือเอ๊เป็นคนที่ว่า
อ๋อ
เอ๊ะไม่ได้ไปไหนมาไหนไป
ครับ
ซอกไปแบบซอกซอน
อ่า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 
ดูตามนู่นตามนี่คือเราอยู่แต่ของเรา
อ่าเรียนเสร็จก็กลับ
อ่าเรียนเสร็จก็กลับเพราะว่าบางทีก็มีที่บ้านมารับ
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็พอดีตอนม ห้าเนี่ยเอ๊ได้เซ็นสัญญาทำเทป
อืม อืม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 
กับ บริษัทบริษัทหนึ่ง
อ่า
นะฮะแล้วก็ทางทางบริษัทเนี่ยได้ จ้างคุณครูคนหนึ่งมาสอนชื่อคุณครูโดม
อืม ครับ
สถาปนวัฒน์ผู้มาลา
ครับ
นะครับซึ่งพอคุยคุยกันแล้วเนี่ยพี่โดมก็บอกว่าเอ๊ เสียงแบบเอ๊เนี่ย น่าร้องคลาสสิกนะ
อืม
เอ๊ก็
เกิดความสงสัย
อุ้ยคลาสสิกมันเป็นยังไง
<laughs> มาอารมณ์เดียวกัน
ก็ก็ก็เริ่มคุยเริ่มคุยกับพี่โดมพี่โดมก็บอกก็เหมือนแบบพวกโอเปร่าพวกอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราก็ยังหัวเราะอยู่เลยเพราะว่าคือคือโอเคว่าตอนเด็กๆเนี่ยสิบขวบสิบเอ็ดขวบเอเรียนเปียโนคลาสสิก
อ่าอ่าอ่า ครับ อืม อืมอืม
แล้วเอก็แบบก็ชอบมากแต่ว่าเรียนอยู่แค่ไม่กี่ปีเรียนอยู่แค่สักสองสามปีอะครับแล้วก็แล้วก็หยุดเรียนไปแต่ก็ก็ยังมีเล่นเองอยู่บ้าง
ครับ อืมครับ ครับ อ่าเล่นอยู่บ้าง
นะ ทีนี้ แต่พอเป็นเรื่องการร้องคลาสสิกเนี่ย เราไม่เราไม่รู้เลยแต่พอพี่โดมบอกว่าเป็นโอเปร่าเราก็จะนึกถึงแบบว่า
แบงค์ อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราแบบ
ครับอ่า
มัน
มันจะได้เหรอวะ
จะตลกปะวะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
<laughs> อ่าเข้าใจเลยอารมณ์นั้น
แต่เรารู้ว่าอย่างหนึ่งที่ที่เอรู้อ่ะคือเป็นคนที่ชอบร้องเพลงที่โรงเรียน
อืม
แล้วก็ ระหว่างระหว่างห้องนะฮะ
ครับ
มันจะเป็นแผ่นกระจกใช่ไหมครับกั้นระหว่างห้องด้านบน
อ่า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 
ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ย
อืม
เวลาเอร้องเพลงเนี่ยร้องเสียงสูงๆเนี่ยกระจกจะสั่น
โอ้ว้าว
จะสั่นอย่างเงี้ยตลอดเลย
อืม
จนเพื่อนมันแซว เราแต่ตัวเราเองเราคิดว่าถ้าคนร้องเพลงก็น่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันไม่น่าไม่น่าแค่เราหรอก
<laughs> อ่าทุกคนน่าจะเหมือนกัน <laughs> ใช่
ฮะหรือแม้กระทั่ง ตอนอยู่มมห้ามหกเนี่ยเออเออยู่ชั้นสามใช่ไหมฮะ
ครับ
อาคารเรียนอยู่ชั้นสามทีเนี้ยมองไปทางด้านระเบียงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นสนามฟุตบอล
อืม อืม
เล็กๆแล้วก็ถัดไปถึงจะเป็นม้าหิน
ครับ อ่า
เพื่อนบอกนั่งอยู่ม้าหิน เอ๊ะเสียงมึงร้องอ่ะกูยังได้ยินอยู่เลยตามไปหลอกหลอนกูแล้วก็แบบเอ๊ะหรือว่าเสียงเสียงเรามัน
<laughs> เออ
เราก็ไม่ได้คิดว่าพิเศษนะฮะแต่เราแค่คิดว่าเรารู้แค่ว่าเสียงเราสูงมาก
อืมอืมอืม
เสียงเราสูงแล้วเวลาร้องเนี่ยเสียงเราดัง
ครับ
แต่เราก็รู้ว่าเรายังร้องไม่ถูกหรอกเพราะว่า
มันก็เด็กอะเนาะโอ
เพราะว่า เด็กๆนะฮะร้องแบบเด็กๆฝึกเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
้ครับ ครับครับใช่เข้าใจ
จนกระทั่งเจอพี่โดมพี่โดมเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะแนะนำ
ครับ แนะนำ อืม
ลองมาสอบสิก็เลยโอเคพี่โดมเอ๊ะเริ่มสนใจแล้ว
ครับ
อ่าต้องทำยังไงบ้าง
อืม
โอเคเอ๊ะต้อง
สอบภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้เออ
ต้องภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็มีอ่ารู้สึกจะมี
สังคม
สังคมเลขแล้วก็น่าจะมีเลขนะฮะถ้าเอ๊ะจำจำไม่ผิด
ครับ อืมอืมครับ
แล้วก็มีความรู้รอบตัว
ศิลป์คณิต อ่า
อ่าแล้วก็ วัดแววครู
ครับอ๋อครุศาสตร์
อะไรพวกนี้แล้วก็มีทฤษฎีดนตรีต้องมีสอบทฤษฎีดนตรีด้วย
ฮะ
ซึ่งตอนนั้นอ่ะกลับไม่ค่อย worry เรื่องทฤษฎีเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนเราอ่านโน้ตเราอ่านโน้ตคล่องมาก
อ่า เราพอจะรู้อยู่แล้วอืม
เราอ่านแบบโน้ตเนิร์ดคล่องแล้วก็ฟังเพลงคลาสสิกมามาตั้งแต่เด็ก
อืมอืมอืม ก็พอจะมีความรู้อยู่
แต่ว่า เรื่องร้องเนี่ยเอายังไงล่ะ
แล้วต้องสอบร้องไหม
ต้องสอบร้องด้วยฮะ
อ้าวแล้วแล้วเราเตรียมตัวยังไงหรือว่าเอาเพลงอะไรไปสอบ
อ่า สมัยนั้นเนี่ยคณะครุศาสตร์เนี่ยร้องเพลงเดียว
อืม
นะฮะให้ร้องเพลงเดียว
อ่า
ก็ถามพี่โดมว่าเอ๊ะควรจะร้องเพลงอะไร
อือหือ
พี่โดมก็บอกว่าเอ๊ะร้องเพลงนี้สิ
คือ
La Vie en Rose
อ่า
เพราะว่าอาจารย์พึงจิต เป็นครั้งแรกที่ได้ยินชื่ออาจารย์พึงจิต อาจารย์พึงจิตชอบมากรักเพลงนี้มาก
อืม
แล้วเดี๋ยวพี่พาไปเจออาจารย์เดี๋ยวพี่พาไป
กราบสวัสดีส่วนตัวก่อน
ไปไปอ๋อไม่ใช่ไปเจออาจารย์ฮะจะพาไปที่คณะ
เออ
เพื่อที่จะไปขอโน้ต
ไป เออ
ขอโน้ตเพลงจากอาจารย์
อ่าโอเคโอเค
อ่า ทีนี้ก็ไปก็นัดกันไปแล้วก็ก็พี่โดมก็จัดการให้หมดเลยนะฮะแต่ยังไม่ได้เจออาจารย์พึงจิตตอนนั้น
อืม เออครับ
แต่ว่าก็ก็ได้ได้ยินชื่อแล้วว่าอ๋ออาจารย์ที่นี่ที่สอนร้องชื่ออาจารย์พึงจิตนะจบจากอ่า
อืมอืม
Royal Academy ที่
ลอนดอน
ที่ลอนดอน
ครับ
อะไรอย่างนี้เราคิดโอ้ยอาจารย์ต้องดุแน่ๆยังนึกอยู่นะฮะ
<laughs>
เสร็จแล้วก็พอดีพอได้โน้ตมาแล้วเนี่ยอ่ะพี่โดมพาไปเจอพี่อีกคนหนึ่งซึ่งเป็น soloist ของคณะครุศาสตร์คอนเสิร์ตปีนั้นซึ่งพี่คนเนี้ยเพิ่งร้อง
อืม
La Vie en Rose
อ่า
ในคอนเสิร์ตไปพอดีใช่ฮะชื่อชื่อพี่เหน่งมาลาริน
เข้าทางเราเลย อืมครับ
แล้วตู้ตลกมากสรุปสุดท้ายเนี่ยพอเอได้เข้าไปแล้วเนี่ยพี่เหน่งเนี่ยมาเป็นญาติรหัสเอ
<laughs> เออ อ๋อคือจบที่เดียวกัน
มาจับ มาจับสลากแล้วก็กลายเป็นสายตระกูลเดียวกัน
เออครับ อืมบุพเพสันนิวาส
อ่า แล้วพี่เหน่งน่ารักมากคือจำได้ว่าพี่เหน่งเนี่ยเอาเทปอะฮะสมัยนั้นจะเป็นเทปเล็กๆอย่างเงี้ยฮะอ่าที่เป็นที่เป็นเทปตลับแค่เนี้ยอ่าเหมือนที่นักข่าวเขาใช้กัน
อ่า เทปคาสเซ็ต อ่าเทปเล็กๆอ่าอ่าอ่าเอาไว้อัดเสียงสมัยก่อน
ใช่ครับ
อ่า
พี่เหน่งแล้วก็ไปนั่งแบบโอเคเดี๋ยวพี่ร้องให้ฟังเขาก็ไปนั่งแยกไปนั่งอยู่พักหนึ่งเสร็จแล้วเอก็เอาอันเนี้ยมาเปิดฟังเพราะว่าเอบอกเลยว่าเอไม่เคยเรียนภาษาฝรั่งเศสเลย
ไกด์ มาฟังอืม แบงค์มาก <laughs>
blank มากรู้รู้แค่ว่า bonjour
อ่าฮะ
อะไรแค่เนี้ย bonjour จบแล้วจบเลยตายเลยแค่เนี้ยฮะ
อ่าฮะ <laughs> ก็ต้องมาแกะเนื้อ
ก็ก็ต้องมาแกะเสร็จแล้วก็เอ่อมีพี่ใหม่
ครับ
พี่ใหม่อ่าประพลซึ่งตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนมาแต่
ค่ะ อืมอืมอืม
ก็มาช่วย
เล่นไอคอม
เล่น accom ให้แต่ว่าเราต้อง
อืม
transpose key นะฮะเพราะว่า
เพราะว่าเสียงเราไม่เข้า
เพราะว่าเสียงสูงมาก
อืม
จำได้ว่า
ครับ
อ่า original key ที่ได้มาเนี่ย key C แต่ว่าเอเนี่ยต้อง transpose เป็นคีย์เป็นคีย์
น่าจะต้องคีย์ F
G
อ๋อ G โอ้สูงกว่า F อีก
ต้องต้องร้องเป็นคีย์ G
<laughs> ครับเข้าใจ
นะ แล้วก็เอก็ฝึก ก็ฝึกพยายามฝึก ฝึกร้องเองอะไรเอง แล้วก็ได้พี่ลิซ่า ซึ่งก็คืออาจารย์วีวันโทนชัย
วิวันทนชัย
ซึ่งตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะครุศาสตร์จุฬา
ครับ ครับครับ
พี่ลิซ่ากับพี่โดมเนี่ยมาที่บ้านพร้อมกันหนึ่งวันเพื่อ
อืมติว
มาติวให้
อืม
หนึ่งครั้ง
ครับ
ซึ่งตอนนั้นก็ถามว่ามั่นใจไหมที่จะสอบ
บอกเลยว่า
บอกเลยว่า
ไม่ <laughs>
บอกเลยว่า ไม่รู้เหมือนกันบอกไม่รู้
ก็ก็โอเคก็ลองดูอะไรเออทำไมอ่ะใช่ไหม
ก็ลองดูก็ลองดูฮะ ก็ลองดูคือคือเลือกครุศาสตร์ดนตรีอันดับหนึ่ง ถ้า ไม่ได้
มันมีหก เอ้ยห้ามีห้ามีห้าอันดับเออ
มี ห้าห้าอันดับนะฮะเอ๊ะเลือกครุศาสตร์ดนตรีอันดับหนึ่ง
ครับ
นิติจุฬาอันดับสอง
อืม
มนุษย์มนุษย์มนุษยศาสตร์
ครับ
เกษตรศาสตร์ดนตรีอันดับสาม
ครับครับอ๋อ
อันดับสี่เนี่ยรู้สึกจะเป็นนิเทศ อ่า นิเทศมกรุงเทพ
ไอ้มงเทพไม่น่าจะเข้าระบบ entrance
ใช่ครับแต่เอ๊ก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเอ๊ก็เขียนใส่ไปด้วยอ่าแล้วก็จะมีแบบประเภทสี่ห้าเนี่ยเป็นนิเทศ
ประมาณนั้นประมาณนั้นอ่า อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
อ่าแต่เอ๊กะว่าถ้าเอเอ็นไม่ไม่ได้เอ๊ก็จะไป A แบค
อืม
เพราะเราเป็นคนชอบ
ภาษา
ภาษา
อืม
ชอบเป็นคนที่ที่เริ่มที่ชอบภาษาอยู่แล้ว
ครับ ครับทีนี้ถามนิดนึงว่าใน background ของครอบครัวเราเราเป็นครอบครัวนักแสดง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับทีนี้เราจะมาเรียนร้องเพลงเนี่ยที่บ้านสนับสนุนไหมหรือว่าเอ๊ะทำไมไม่ไปเรียนนิเทศศาสตร์ล่ะ
เขาเขาตามใจฮะ
อืม
เขาอยากอยากจะเรียนอะไรอยากจะอะไรก็ก็ เลือกเองเลยแล้วแต่เลย
แล้วแต่ อืม ดีแล้วที่ทราบมาคือครอบครัวเมธานีเป็นครอบครัวดนตรีด้วย
ด้วยฮะ
รักเสียงเพลงรักการร้องเพลงร้องเพลงได้ทุกคน
ใช่ครับ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยโอ้โห ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆก็ร้องเพลงจีบคุณแม่
ครับ
แล้วก็จะชอบมาริโอแลนซ่ามากมาริโอแลนซ่าซึ่งแบบ
อืม เป็นซูเปอร์สตาร์ในสมัยนั้น
เป็นเป็นซูเปอร์สตาร์แบบเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะฮะเป็นซูเปอร์สตาร์ ในเรื่องเป็น ภาพยนตร์ภาพยนตร์เพลง
อืมอืมเพลงอ่าอ่าอ่า
อ่า ก็จะแบบว่าเพลงที่มาริโอแลนซ่าร้องเนี่ยคุณพ่อก็จะแบบหัดเอง
โอ
หัดเองห้มดเพียงแต่ว่า เอ่อคุณพ่อจะจะไปทางเพลงที่เป็นภาษาอังกฤษ
อืมอืมอืมเข้าใจ
อย่างพวกภาษาอิตาเลียนอะไรพวกนี้คุณพ่อจะไม่ได้ร้อง
เพราะว่าเราอาจจะแบบไม่ได้ศึกษาโดยตรง
ใช่ครับ
นะทีนี้เดี๋ยวคลิปเกี่ยวกับคุณพ่อสมบัติเมธานีเดี๋ยวเราแยกมาอีกคลิปหนึ่งดีกว่าเมาท์มอยเรื่องของการร้องเพลงเพราะหลายๆคนไม่ทราบนะครับว่าคุณพ่อสมบัติเนี่ยร้องเพลงเพราะมาก
ได้ฮะ ครับ ใช่แล้วเคย
เสียงดีมาก
มากแล้วก็ เคยออกอัลบั้มด้วย
อืมอันนี้ไม่รู้จริงๆอันนี้เดี๋ยวต้องต้องมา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 คุยกันอีกรอบหนึ่ง
เออเคยออกอัลบั้มด้วย
นะครับโอเคทีนี้พอเราเริ่มเตรียมตัววันสอบร้องเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
โอ้โหพี่ตุ้ยเอ๊ะจำได้เลยว่า อ่ะต้องย้อนย้อนย้อนไปก่อน
ครับ
วันสอบร้องสักสักหนึ่งอาทิตย์
อ่ะ
มีอยู่วันหนึ่งฮะเอ๊ะนอนอยู่แล้วเอ๊ะตื่นมาไม่เอาแล้วไม่สอบแล้ว
มัน
มันมันเนิร์ฟ
มันเอียนมันอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
มันเนิร์ฟหรืออะไรไม่รู้อะฮะมันแบบอื้อหือไม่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 เอาดีกว่า
เออ
กะว่าจะไม่ไปสอบคือจะไม่ไปสอบปฏิบัติเลย
อืมอืมอืม
แล้วก็หลังจากหลังจากความรู้สึกเนี้ยฮะพักหนึ่งก็แบบอืม
เอาวะ
เอาวะลองดีกว่าบางคนเขาอยากสอบแต่เขาไม่มีโอกาสแต่เรามีโอกาสแล้วก็อ่ะก็ก็ขอภาวนาขอให้วันสอบเสียงมีมีเสียงพร้อมแล้วกัน
อืม พร้อม อืม
วันสอบจำได้เลยว่าตื่นตีห้าตีห้าหรือตีห้าครึ่งเนี่ย
ครับ
แล้วก็ไปนั่งกินโจ๊กที่สามย่านกินโจ๊กมาอุ่นๆใช่ไหมฮะโจ๊กมาอุ่นๆกินไปสองชาม
อ่าอ่าอ่า ครับ
ชามพิเศษ
<laughs> กลัวไม่มีแรง
คือไม่มีแรงก็กิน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 แล้วก็สอบเป็นคนที่สาม
ครับ
เป็นเลขนำโชคของเอ้ฮะ
อืมอืมอืม
สอบเป็นคนที่สามแล้วก็เข้าไปเนี่ยก็มีอาจารย์อาจารย์จากคณะครุศาสตร์ก็มีอาจารย์นรุต
อืมครับ
แล้วก็อาจารย์คุณจิต
ครับ
นะฮะจากเกษตรเนี่ยเป็นอาจารย์ดุษฎี
อืม
ครับอีกท่านหนึ่ง
อ๋อแสดงว่ามีกรรมการมาจากหลากหลายที่
ใช่ฮะ
อ๋อครับ
อาจารย์ดุษฎีกับอีกท่านหนึ่งต้องขอโทษจริงๆจำจำท่านไม่ได้จริงๆผู้หญิงฮะ
ผู้ชาย ผู้หญิง
ฮะแล้วก็มีอาจารย์จากคณะศิลปกรรมจุฬาก็คืออาจารย์สารากับอาจารย์ดวงใจ
อืม อ่าครับ
ฮะแล้วก
โอ้โห
็
นี่เป็นบุคคลตำนานทั้งหมดเลย
ใช่ใช่เป็นแบบ legend ทั้งนั้นเลย
เออครับครับ
น่าน่าน่าจะเท่านี้นะฮะน่าจะเท่านี้แล้วก็เอ่อก็เข้าไปทีนี้อาจารย์จำได้อาจารย์ดุษฎีถามคำถามหนึ่งทุกวันนี้พอมานั่งนึกก็ยังขำตัวเองอยู่เลยอาจารย์ดุษฎีถามว่าเสียงแตกหรือยังคะ
อืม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  อืม อืม
เพราะว่าเสียงคงแบบ
แหลม
แหลมสูงมากเหมือนเหมือนเสียงเด็กๆนะฮะเหมือนเด็กที่เป็นร้องร้องแบบ
อืม อ่าโซปรานิสอ่าอ่าบอยโซปราโนอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า
เอ่อโซปรานิสอะไรอย่างเงี้ย อ่าบอยเป็นเป็นพวกนั้นนะฮะ
ครับครับ
แล้วก็ไม่เข้าใจคำถามแต่เราก็เอ๊ะก็ตอบไปว่าอ๋อก็บางทีพอร้องไปเยอะๆมากๆเสียงก็แตกเหมือนกันครับ
<laughs> คือเราไม่รู้ว่าไอ้คำว่าเสียงแตกคืออะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะเราไม่ไม่ไม่รู้ว่าอ๋อเสียงแตกที่อาจารย์ถามคือเสียงแตกหนุ่ม
หรือว่าเสียงแตกหนุ่ม อ่า
แต่จริงๆอะตอนนั้นน่ะคือเสียงแตกแล้วเสียงแตกแล้ว
แตกแล้วเออ แต่ว่าอาจจะแตกนิดเดียว <laughs> ไม่ได้แตกเยอะ
เดียวนิดเดียวไม่เยอะไม่เยอะ
มันก็เลยเสียงแบบยังแบบเหมือนเด็กอยู่
อ๋อแต่มันมีช่วงตอนมัธยมสองนะฮะพี่ตุ้ยจำได้ว่าเสียงแหบอยู่พึอยู่อยู่พักหนึ่ง
ครับครับ อืมอืมอืม
แหบจนไป ไปเป็นเพื่อนของเพื่อนที่ห้องพยาบาลนะครับเพื่อนไปเอายาอะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ อืม
แล้วอาจารย์ห้องพยาบาลถามว่าเธอเป็นมะเร็งกล่องเสียงหรือเปล่าศตวรรษทำไมเสียงทำไมเสียงแหบขนาดนั้น
เออ ทำไมอย่างนั้นเออ
ซึ่งเราเองเราคุ้นกับเสียงเราและชินใช่ไหมฮะตอนนั้นเราก็ยังไม่ค่อยชอบร้องเพลงอะไรด้วย
อืมอืมอืม ไม่ได้รู้สึกอืม
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ก็พอย้อนคิดกลับไปก็เลยอ๋อตอนนั้นแหละที่เราเสียงแตกอ่า
แสดงว่าน่าจะแตกอืม ก็ก็รู้สึกคล้ายๆกันอย่างเราก็รู้สึกว่าเอ้เสียงเรามันก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วตอนเด็กๆเราก็เสียงคล้ายๆอย่างนี้พอพักมสองมสามเราก็รู้สึกว่าเอ้เสียงเราก็ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเท่าไหร่
ฮะ ฮะ
เออน่าจะอารมณ์เดียวกัน
ใช่ฮะแต่พอพอหลังจากที่เสียงแหบอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นมาก็ ก็เหมือนเหมือนกับว่าเสียงกลับมาเป็นปกติเหมือนตอน
อืมเข้าที่เข้าทาง
เหมือนตอนประถม
เออ
<laughs> มันจะใสๆอย่างเงี้ยคล้ายๆกันเลยฮะ
ครับครับดีจัง
เพียงแต่ว่าอาจจะอาจจะ อาจจะ ดังขึ้น
อ่าแน่นขึ้น
หรือหรือมีแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับเพราะว่าร่างกายเราก็เติบโตปอดเราใหญ่สูงขึ้นอะไรขึ้นมันก็มีพลังมากขึ้น
ใช่ครับ
อืมโอเคอ่ะตอนสอบเนี่ยสรุปว่าเราร้องเพลงอย่างเดียวหรือว่ามีสอบอย่างอื่นด้วยไล่สเกล
อ๋อ มี sight reading
อ่า
อ๋อก่อนเข้าห้องสอบเนี่ย อันนี้ก็ตลก
ทำอะไร
ear training
อ่า
สอบ ear training ก่อนตอนนั้น
สอบยังไงครับเดี๋ยวเราให้น้องๆฟังหน่อย
อ่าคือ จะต้องเดินขึ้นอยู่ที่ภาค
อืม
นะฮะแล้วก็อาจารย์คุมสอบเนี่ยคืออาจารย์เขาเรียกกันว่าพี่เต้ชายพี่เต้หญิง
อืม
นะฮะก็พี่พี่เต้หญิงก็คือเอ่อด็อกเตอร์ภาวสุด
อ่าพี่เต้อ่ารู้จักครับ
นะฮะแล้วก็พี่เต้ชาย สองท่าน ก็กดขั้นคู่ อ่ากด
ก็เสียงให้เราได้ยิน
กดเสียงให้เราได้ยินอ่าแล้วเราให้เราร้องเสียงบนเสียงล่าง อ่าแล้วก็กดกดเมโลดี้อะไรพวกนี้แล้วก็ให้เราให้เราร้องตามให้เราปรบจังหวะ
ครับให้ลองตาม อ่า ตบมือ
อ่าทุกอย่างแต่มีอยู่ข้อหนึ่งอะฮะ
อือหือ
พี่เต้กด เป็นโน้ตเป็นโน้ตโน้ตหนึ่งที่กดจึง เอ๊ะ ร้องไม่ได้อะ
อืม
ยังไงก็ร้องไม่ได้แต่ไม่รู้เพราะอะไร ก็เลยบอกว่า ขออีกทีได้ไหมครับแล้วพี่เต้ก็กดอีกทีหนึ่ง ก็ร้องออกไปแต่ร้องไปอีก octave หนึ่ง
อ่าเข้าใจ
ร้องอีก octave หนึ่งซึ่งสูงกว่าโน้ตตัวนั้นอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งเท่า
<laughs> หนึ่งเท่า ครับ
ก็เห็นหน้าพี่เต้สองคนและมองกันแบบเอ๊ะทำไมทำไมร้องไม่ได้
<laughs>
ง่ายๆแค่นี้
สรุป
สรุปว่า
ลอง
โน้ตตัวนั้นน่ะคือโน้ตตัว A
เอต่ำ
ตัว A ต่ำกว่า middle C ผู้ชายอะฮะ
ครับอืมอืมอืม
เอร้องไม่ถึง
อ่าเราลงไม่ถึง
เราลงไม่ถึงแต่เราบอกไม่ถูกว่า
ทำไมถึงลองไม่ได้เออ
ทำไมเราร้องไม่ได้ เราก็เลยไปร้องอีก A หนึ่ง
อีกออกเทนเออ
อีก octave หนึ่งซึ่งซึ่งตอนหลังมาคุยกันพี่เต้บอกว่า ตอนเอมาสอบนะ ยังคุยกันอยู่เลยว่าโอ๊ยสงสัย
ไม่ได้
ร้องทำไมร้องตรงนี้ยังร้องไม่ได้
<laughs> เออ
น่าจะมีปัญหาอะไรกับ
เออ
ตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
บอกเออว่าฉันขอเลือกออกเทปขึ้นได้ไหม
<laughs> ขอ ขอเลือกขอเลือก octave เอง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
ก็เลยก็เลยคุยกันก็สนุกพอตอนหลังนะฮะมามาเข้ามาเป็นพี่เป็นน้องอะไรกันแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่อง
ครับ อ่า อ่าอ่า ครับ
สนุกสนุก
โอเคก็คือไปสอบ ear training อ่าเสร็จแล้วก็ค่อยมา
Ear training ก่อนแล้วเสร็จแล้วก็ ลงมาที่สอบ
อ่า
สอบร้องคือเอาแต่อย่างหนึ่งนะพี่ตุ้ย
อืมอืม
เอสอบคนที่สามเอฟังคนแรกร้องเอฟังคนที่สองร้อง
เราได้ยินเลยเหรอฮะอยู่นอกห้องหรือว่า
ใช่ฮะคือเรายืนรออยู่หน้าห้องเลยฮะ
อ๋อครับ
เสร็จแล้วพอเราเข้าไปเนี่ยเรากลับรู้สึกมั่นใจถึงจะไปหน้าแตกไอ้เรื่องที่ว่าเสียงแตกหรือยังคะอ๋อพอร้องเยอะๆมันก็มีแตกนะครับอาจารย์
<laughs>
<laughs> แล้วก็เอ่ออาจารย์พึงจิตก็ให้ ให้พี่ใหม่ก็คือก็คือที่เป็น
อ่า อ่าไอคอม
accompanist ของเอนะฮะ กด สเกล
ครับ
G major
อ่าฮะ
เอก็ร้อง มันมันก็ไม่ได้สูงอะฮะคือเราก็ร้อง
มันก็มันก็สำหรับเราก็เธอธรรมดา
ก็คือธรรมดาธรรมดาก็ร้องอาจารย์ก็เห็นเห็นอาจารย์หน้ายิ้มยิ้มเราก็อืมเราก็เออน่าจะโอเคแล้ว
<laughs> ใจชื้นขึ้นมาหน่อยเออ
อ่าเสร็จอ่ะ ร้องเพลงเลยค่ะ
อืม
ก็ร้องร้องพอร้องเนี่ยเสียงออกมาโน้ตแรกเลยรู้แล้วว่าเสียงฉันมาวันนั้น
มาละ เออ รอดแล้วฉัน
รอดแล้วรอดแล้วเพราะว่าโน้ตตัวสุดท้ายเนี่ยฮะมันจะเป็น B สูง
<laughs> อืม
ใช่ฮะ
ครับ
เอ่อ มาดาดาดาเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าเป็นโน้ตตัว
ครับ
B อะฮะซึ่งซึ่งซึ่งสำหรับคนทั่วไปคงสูงมั้งแต่สำหรับเราตอนนั้นเราก็
อืมอืม สูงมาก ก็คือเฉยๆมันก็สูงอ่ะแต่ก็ฉันก็ร้องได้
เราก็รู้สึกแค่ว่า ก็สูงแต่ว่าก็ก็ก็อ้าปากหน่อยก็ก็ก็ได้แล้ว
<laughs> เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
อ่ะพอร้องเสร็จก็ดูอาจารย์พึงจิตดูดูอาจารย์ดุษฎีก็
ครับก็โอเคสีหน้า
ทำท่าสีหน้าพอใจเพราะว่าเพราะเราเลือกของสองของสองคณะนี้ไงฮะ
ครับ อ๋อแสดงว่าเป็นการสอบรวมเกษตรกับจุฬา
ใช่ฮะ
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยอ่าทั้งอาจารย์พึงจิตอาจารย์ดุษฎีก็สอนที่เกษตรแล้วก็จุฬาเหมือนกันน่าจะเป็นการสอบรวมหรือเปล่า
ด้วย ด้วยคือคือแต่ว่าอาจารย์เพียงแต่ว่าอาจารย์พึงจิตมาในฐานะของ เอ่ออาจารย์ครุศาสตร์
อ่าครับ
อ่าแล้วก็แล้วก็อาจารย์ดุษฎีมาในฐานะของของคณะ มนุษยศาสตร์
เกษตร
ฮะแล้วก็มีคณะศิลปกรรมก็คืออาจารย์สาราก็ก็มา
อ๋อ ครับก็เหมือนกับว่าเป็นแมวมองจากหลากหลายค่าย
จากหลากหลายค่ายจากหลายๆคณะซึ่งตอนนั้นเอ่อ
อ่า เราก็ไม่รู้หรอก <laughs> พวก
สมัยสมัยนั้นก็คือ เอก Voice มีอยู่ไม่กี่มหาลัยเองอะฮะพี่ตุ้ย
ใช่ใช่น้อยมากนับนิ้วได้
น้อยมากจำได้เลยว่า ตอนที่บอกใครต่อใครว่าเวลาคนก็ถามเรียนที่เรียนที่ไหนอ๋อเรียน Voice ครับที่ไหนอ๋อครุจุฬาสุดยอด
เรียนอะไร เออ
คือแบบเหมือนแบบ
มี
คือแบบเนี่ยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นแบบที่แบบเขาก็ยากด้วยเรียนก็ยากใช่
ใครๆก็อยากเข้ารับก็น้อย
น้อยมาก
รับก็น้อยแล้วก็แบบโอ้โหแต่ละคนแต่ละปีใช่ไหมฮะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเองก็ก็รู้ว่ามันยากแต่เราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าสำหรับคนทั่วไปนี่มันคือแบบอื้อหือ
ยากมากอืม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 
มันยากมากคือเราก็รู้ว่ามันมันไม่ได้ง่ายหรอก
มันก็ใช่
ฮะอ่ะโอเคหลังจากสอบร้อง La Vie en Rose เสร็จอาจารย์ดุษฎีให้เรา sight reading
อืม <laughs> เป็นไงครับมาคีซีใช่ไหม <laughs>
ดูคีย์ไม่เอาคีย์ C
อ่า
ลองเลือกคีย์ G อีกแล้ว
อ่า
คือเอ๊ะไม่รู้เป็นอะไรกับคีย์ G อะฮะ
มันเป็นคีย์ของเราไง
อ่าเป็นพอเห็นพอเห็นคีย์นี้ปุ๊บอ่าเอาอันนี้แหละแต่ตอนนั้นไม่เข้าใจว่าต้อง move do
อืม
คือพอร้องไปมันก็เลยแบบออกมาแปลกๆอะฮะ
อืมอืมอืม
มีมีอะไรแปลกๆอยู่อะฮะจนแบบจนร้องเสร็จอาจารย์ดุษฎีบอกว่าขออีกอันได้ไหมคะบรรทัดสุดท้ายเป็นคีย์ C
อืม
อ่าพอร้องอันเนี้ยวูบเสร็จเลยเป๊ะเลยแล้วอาจารย์ดุษฎีก็ถามว่าทำไมทำไมไม่เลือกคีย์ C ล่ะคะตอนแรก
อืม
อ๋อก็คิดว่าน่าจะทำได้ฮะ <laughs> ใสๆคิดว่าน่าจะทำได้ฮะ
ครับ
ก็ก็อาจารย์ก็ยิ้มยิ้ม
ฮะ
อย่างเงี้ยฮะแล้วก็โอเคก็เสร็จก็สอบเสร็จก็
ผ่านพ้นไป
ผ่านพ้นไปก็กลับ
ประกาศผล
กลับมาใช่ฮะกลับมารอประกาศผล
ครับเป็นไงบ้าง ครับ
จำได้ว่านั่งรอที่บ้านเนี่ยรอว่าเมื่อไหร่ไปรษณีย์จะมาเนี่ย
ต้องไปส่องไฟตรงสนามจุ๊บปะ
อ่าไม่
<laughs> รุ่นเราต้องมีนะ
แต่ว่าของเอเนี่ยพิเศษกว่านั้นเพราะว่านั่งรอไปรษณีย์ใช่ไหมฮะไม่มาสักทีปกติเขาจะบอกประมาณเหมือนแบบอาทิตย์เนี้ยคุณจะมาละ
ครับ ฮะ อืม ครับ อ่าอ่า
ก็ไม่มาสักทีแต่ปรากฏวันนั้นพี่โดมโทรมาเอ๊เป็นยังไงบ้างอ่า
ผลเป็นไง
ได้ได้ใบเขียวหรือยังใบประกาศใช่ไหมฮะสมัยนั้นเราจะเรียกใบเขียวซองเขียวซองเขียวได้ซองเขียวแล้วยังบอกยังเลยฮะพี่โดมเหรออืมอืมอืมใจเย็นๆเดี๋ยวคงมาแหละนู่นนี่นั่นปรากฏว่าเรามาคุยกันทีหลังเขาเขารู้แล้วว่าเราได้
เออ อืมอ่าอ่า ครับ อืม รู้ผล อ่ารู้ก่อนแล้ว
เพราะชื่อเราอะขึ้นติดอยู่ที่อยู่ที่ภาคแล้ว
อ่า
ว่าศตวรรษเมธานี
ครับ
อ่าได้แต่เขาไม่ยอมบอกตรงๆ
อ่ามามาถามก่อน
แต่ไอ้ไอ้เราก็ลุ้นโอ้ยนอนไม่ค่อยหลับนู่นนี่ยังไงนู่นนี่นั่นปรากฏว่าวันประกาศซองก็ยังไม่มา
<laughs> ใช่ใช่ อืม
ก็เลยสมัยก่อนเราจะเปิดทีวีดูผลนะฮะ
อ๋อ
อ่าที่เป็นตัวเลื่อนๆนะฮะ
อ่าอ่ามีตัววิ่ง
ตัววิ่ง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 
เหมือนตลาดหุ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าระหว่างที่ตัววิ่งเนี่ยเราก็ให้พี่เราเนี่ยโทรโทรหาธนาคารเพื่อเช็คผลสมัยนั้นมีโทรเช็คกับธนาคารด้วย
ครับ อื ม
นะฮะว่าหมายเลขนี้อ่าหมายเลขสอบนี้
ครับ
อ่าได้ไหมที่ไหนเราเห็นพี่เราคุยนะฮะฮัลโหลครับเอ่อหมายเลขนี้นะครับครับครับเอ่อที่ไหนนะครับครับเราก็แบบอูใจแป้วเลย
ครับ ยังไงดี
มันยังไงวะสงสัยสงสัยจะไม่ได้ซะแล้วไม่เดี๋ยวนั้นนึกในใจนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเตรียมสอบ เอ แบค
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุยภาษาอังกฤษเดี๋ยวเตรียมสอบ เอ แบค พอวางปุ๊บเอ๊ได้แล้วอันดับหนึ่ง
เออ กรี๊ด
เราก็ดีใจเลย
<laughs> ดีใจใช่
ดีใจเลยแล้วก็แต่ก็ยังนั่งดูไอ้ไอ้ตัวตัวเลื่อนตัววิ่งอยู่นะฮะ
ใช่ ตัววิ่งอยู่ฉันต้องเห็นกับตาให้ได
ต้องเห็นกับตาใช่
้
จำได้เลยเป็นสีเหลือง
ครับ
เพราะว่าเขาจะสลับเป็นสีสีใช่ไหมฮะเป็นสีน้ำเงินสีแดงสีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ๊ะขึ้นมาสีเหลืองเลยเอ๊ะขึ้นไป
อืมอืมอืม อืม ครับ คืออันนี้เป็นระบบสอบ entrance ของสมัยก่อน
ใช่ฮะ
ซึ่งซึ่งทุกคนจะแบบลุ้นมากเขาบอกว่าก่อนประกาศเนี่ยทุกคนต้องไปที่สนามจุ๊บไปส่องไฟดูว่าตัวเองมีชื่อบนบอร์ดไหมอะไรไหมอีกสมัยนั้นเนาะ
อ่าอ่าฮะ ซึ่งของเอ๊ไม่ได้ทำเอ๊ของเอ๊ไม่ได้ทำฮะ
<laughs> เราอยู่บ้านรอรับผลก็สรุปว่าได้
ก็สรุปสรุปว่าได้ใช่ฮะ
ถาม ถามนิดนึงว่ารุ่นของเอเนี่ยรับกี่คนแล้วมีเอกร้องกี่คน
รุ่นของเอเนี่ยรับค่อนข้างถือว่าเยอะ
อืมกี่คนครับที่ว่าเยอะ
ถ้าถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับรุ่น
ครับ
อื่นๆนะฮะ
ครับครับ
สี่คน
สี่คนนี่คือเยอะแล้ว
ถือว่า
รวมทุกเอกหรือเปล่าหรือเฉพาะร้องอย่างเดียว
เฉพาะเอกร้องฮะแต่
อ๋อก็ถือว่าเยอะนะ
ถ้าทั้งรุ่นเนี่ยทั้งรุ่นนะฮะ
ครับ
ยี่สิบกว่าคน
อ่าโอเค
ยี่สิบกว่าคนเอ๊ะเอ๊ะจำจำนวนเป๊ะๆไม่ได้เพราะว่ามีมีบางคนที่พอสอบได้แล้วก็
ครับ ซิล
แล้วก็เอ่อเขาเหมือนเขาเรียนอยู่ที่มหาลัยอื่นอยู่แล้วเขาก็เขาก็ไม่มา
อืมอืมอืม อ่าอ่าก็เหมือนกับว่าสละสิทธิ์ไปใช่
อ่า ก็เหมือนสละสิทธิ์ไป แล้วก็แล้วก็น่าจะคนสองคนมั้งฮะ
ฮะฮะแต่ว่าเอกร้องสี่คนเนี่ยถือว่าเยอะ
ผู้หญิงสามผู้ชายหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวตอนหน้าจะมาคุยกันเรื่องของการเรียนการสอนในยุคนั้น
ฮะ
ว่าอ่าการร้องเพลงคลาสสิกเนี่ยต้องเรียนอะไรบ้างหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าเหมือนหรือต่างกันกับปัจจุบันนี้อย่างไร
สนุก <laughs> สนุกบอกเลย
<laughs> เดี๋ยวตามต่อใน อี พี หน้านะครับ
ครับผม